เอางี้เดี๋ยวน้าจะขวานท้องเพื่อรับโทษของตัวเอง
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีอ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแหมอ่านหนังสือสอบแข่งเนี่ยเหนื่อยๆอย่างนี้เอางี้กินมะม่วงเพิ่มพลังหน่อยไหม
อุ้ยได้เลยค่ะ
ดีเอางี้เดี๋ยวน้าปอกให้เลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
ว้าย เด่นคะปอกอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้กินคะเนี่ยทำไมเอามีดปลอมปอกผลไม้อย่างนี้ล่ะคะเนี่ย
น้าก็เพิ่งรู้ว่ามันปลอมเนี่ย ก็สั่งของออนไลน์ไงเห็นว่ามันถูกกว่าเจ้าอื่นก็ไม่คิดว่ามันเอาของปลอมมาหลอกขายกัน
หนูละเหลือจะเชื่อกับคนแถวนี้จริงๆนะคะหนูพูดตั้งหลายครั้งแล้วว่าเวลาจะเลือกซื้ออะไรพวกเนี้ยต้องเลือกร้านให้ไว้ใจได้เหมือนร้านหนูนี่ มีแต่ของแท้ไม่มีของปลอมพร้อมบริการหลังการขายอย่างดีมีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ
น้าผิดเองที่ไม่ดูให้ดีเอางี้เดี๋ยวน้าจะขวานท้องเพื่อรับโทษของตัวเอง
แบบนี้แทงทั้งปีก็ไม่ตายหรอกค่ะน้าเด่นพอแล้วค่ะอย่าไปกวนน้องให้น้องอ่านหนังสือดีกว่าไป
ก็รู้ว่าน้องเธอเนี่ยนะต้องอ่านหนังสือสอบแข่งกับทั้งระดับชั้นเนี่ยมันเหนื่อยมันเครียดก็เลยเล่นมุกให้สมองน้องก็ได้ผ่อนคลายบ้าง นี่น้องเฌอยังมีอีกหลายมุกเอาไหม
เครียดกว่าเดิม
ไม่เอาเป็นมุกดีกว่าค่ะเชอขอมีดจริงๆมาปอกมะม่วงได้ไหมคะเชอหิวแล้ว
เอาเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวรีบไปเอาแล้วรีบมาเลย
ขอบคุณค่ะ
แป๊บเดียว
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุดถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต